เจริญสัมมปทานสี่เพื่อละโอรัมพาคียสังโยชน์พิขุทั้งหลายโอรัมพาคียสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้5้าประการเป็นอย่างไรคือสักกายะทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตะปรามาสกามชฉันทะพยาบาทพิขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมพาคียสังโยชน์ห้าประการพิขุทั้งหลายสัมมปทานสี่ อันพิขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมพาคิยสังโยชน์ประการเหล่านี้พิขุทั้งหลายสมมติประธานสี่เป็นอย่างไรคือพิขุในธรรมวินัยนี้ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปารบความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อให้บาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นภิกุในธรรมวินัยนี้ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปารบความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้เพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วพิกุในธรรมวินัยนี้ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปารบความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นพิกุในธรรมวินัยนี้ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปารบความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้เพื่อความตั้งอยู่ความไม่เลือนหายความมียิ่งยิ่งขึ้นไปความภัยบูนความเจริญความบริบูรณ์แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วพิกุทั้งหลายสมมตปทานสี่เหล่านี้ อันพิกขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกําหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมพาคียะสังโยชน้าประการแล